ความหมายคือ อันสมมุติว่าตัวนี้เนาะ มันแทรกมาแนวนี้ โซ่ยมาแนวนี้ อันนี้โซ่ยมาแนวนี้ เว้าง่ายๆ ว่าทางพุ้นน่ะใหญ่นะ
เออ ทางนี้นะ
ทางพี้น่ะน้อย
เออ
และทางด้านเอื้อยเย็นนี่นะ ทางด้านนี่นะ เอากว้าง ความหมายนะ ความหมายหั้นนะ
กว้างอยู่บ่อนเอื้อยเย็นบ่ หรือว่ากว้างอยู่พี้
กว้างอยู่ทางนี้
ให้เอื้อยกว้างมาทาง
แม่น
ให้เอื้อยหอม
เพราะว่าสั้น เพราะว่าสั้นนะ เอาลวงกว้าง อันนี้มันกว้างเด้ อันนี้มันยาวเด้
เออ
ลวงยาวนะหอม
เออ
เอ้า อันเอื้อยเย็นนั้นความห้องคือกัน
ความห้องคือกัน
คือกัน แต่ว่าเฮาอยู่ฝั่งโน้น
แม่น
เฮาสิเอาติดกับห้อง
ฝั่งพุ้นฝั่งพี้ ความห้องคือกัน ได้ความห้องคือกัน
ฮะ กว้างมาฮอดพี้
กว้างกะแม่น มันกะกกเสือบ่ ไปสั่งบ่พี้แหละ เพราะว่ามันอุปุเด้ เว้าเรื่องเนื้อที่ก็เด้
เออ
มันต้อง 13.3 ไร่
เออ
เว้าง่ายๆ ซะ
สาวนั้นปวดขี้บ่สาวนั้น
แม่น สั้นแล้วก็เฮาก็เฮ็ดโซ่ใหญ่
เออ
มีหยัง โซ่กว้าง แม่น โซ่ยาวมันสั้นเด้ ลวงยาวมันสั้นแล้วนะ เอาลวงกว้างนะใหญ่ แล้วผู้ที่ลวงกว้าง ลวงยาว ยาวละ เอาลวงกว้างนะ หน่อหอมน้อย
ทางขวางแล้ว
แม่น
หอม สิไหลอัน
หรือว่าแนวใด
ผาบ่ได้เอาซ้ำบ่ คันว่าอยากเสียบหลักนะ
รถจะลืมเลย
ไอ้ลำ
เอาไปนะ ตัวนั้น ส
องถ้วยละ อยู่หยาละ
กูต้องปลดปล่อยของ
อยู่ยอกอยู่หยา
ปล่อยแกงหน่อไม้ออก
เออ ปล่อยแกงหน่อไม้
เอาเฟอไว้ก่อน
ฮักษาเฟอไว้
ฮักษาเฟอไว้ เอาตัวเก่า
ตี
เฮ้ยเนาะ แต่ไม่สารมนุษย์วุ่นวาย
คำบ่กินพัด
น้อยนั้น
เพิ่นบ่ไปนะบ่ลูก ล่านอนอยู่หั่นเด้อลูกเด้อ
ไปเลยเนาะ อยู่หั่นแหละ
อยู่หั่นแหละ มันลิ้นเด็กน้อย พละเป็นหยังแหนมเห็นอยู่นี่ก็ดี
เออ นอนเล่น
เทจากไหน
เอาแต่พุ่นแหละ
บ่ เว้าทางนี้
ทางนี้หั่น ทางนี้ก็แทะแล้วเด้ คำสิเว้าแล้วกะ ตะค่านั่นมา ตะค่าหลักตัวหั่นมาฮอดพี้มันกะ 240 240 ประมาณนั้น
ตัวกระซ้ำมาของมันวิดแล้วเอ่ยพัง
ถังมันใหญ่แล้วเนาะ
เออ มาคุมคนละสองกันนั้นนะ
ตำรวจไถที่จับได้ ตำรวจไถก็เอาไปเป็น
<laughs>
ทุกข์แล้วเพื่อที่ใหญ่พอแห้ง
เออ ไหลบ่แม่นธรรมดาอะไร
บัดเขาใหญ่แล้วคือบ่ได้เลี้ยง
เอ้า คือบ่ได้อู้แนวนี้ละ เย็นก็ได้
บ่ได้
เออ คือบ่ได้อู้ บิ๊ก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  บางบางแบบอีทอขวัญนี่นะ
ของมันมีไหล
เพิ่นเองว่าจักจื้อซ้ำได้แนวใด
จื้อบางครั้ง บางเทื่อก็จื้อ
เอาไปหา
เด็กน้อยเขาบ่จื้อ
เอาไรเบนคักบ่มาลอมลอมอยู่เฮินโค้ง
ขึ้นได้เนาะ
เย็นจะมากินน้ำมันนี้บ่
ไล่ ไล่ลงนะ
เว้ย ไล่มันก็ขึ้น เอาเบนคักแล้วพอ
จื้อเนี่ยมันก็ขึ้น
โอ้ น้องคนบ่ เดี๋ยวมันน่ะน้ำทั้งคือเหินเขานะ น้ำทั้งก็มีอะไรได้ เออ น้ำไหล โอ้ ไหลขึ้นมา โอ้ บาง
หาบไปหาบแทนเฮ้ย มันเคยเอาไปประจัน หาบได้บ่เนาะ เบิ่งเบิ่งเกิ่งโก ปะเบิ่งปะจึงก็จังแล้วกันโก
บ่เคยหาบ
เป็นหยังโตเป็นยอบ่ได้แล้ว
หนอขึ้นบ่ได้แล้วนะ มันแดงแล้วมันบ่แสบ ฮะ มันจืดบ่ เอาจังว่าก็ได้ มันบ่ได้มักนะ มันเป็น
ไทยเนาะ
ไทย
ไทยรถบ่แม่นอีสาน
บ่นะ กำแพงเพชร
โอ้
มันอยู่หม่องไหน
เนอระยองเต้เนาะ
เนื้อระยอง
แม่น ระยองอยู่ลุ่ม
ไกลกันนะนี่กับจังหวัดสารคามอีกำมันเนาะ
ขึ้นไป ไก่อันนั้นพัดอีสานพี่
โอ้
อีสาน
มหาสารคาม
เรา
บ่แม่นบ่ผีเนาะ
หักคืนเขาได้ปาก
อย่างมันนอกหมู่
เอ้าก็เจ้ามาขายเลย
ผีมันอุบลบ่ได้
เนื้อระยอง
เออ
เนอะอะไรกำแพงเพชร เพชรบูรณ์เนาะกำแพงเพชร
คอยมันก็ตัวใหญ่ได้ตา
เอาเบิ่งในแผนที่แล้วฮู้จัก
แม่น
เบิ่งในแผนที่
เบิ่งในแผนที่
ตีนกัดในนี้
ผู้
อุบลละพี่ อุบล
บุญละ ภาคใต้
แม่น
ของอีสาน
เออ
ทางปักเสพี่แหล้ว
เอออุบล
ติดกับอันนั้นเขมรแล้วว่ะ
แม่นเจ้าเด้ยังบ่ถือได้ พี่
โอ้
อุบลเนาะ
เขมร
โอ้สิว่าให้ยนต์ไปปักเสก็ไปซึ่งนี่แฮะ เออ
เฮาเบิ่งแผนที่ล่ะ เซโนนะแบบอยู่บ่ฮักพี่ แล้วนะโค้งนะนี่ ทางมาบ้านหานะโค้งมาพี่ โค้ง
โค้งจนมันสิฮอดอันนั้น
มา
แขวงขมวน
มันเฮาอยู่เพียงกัน
หนทางมาเด้อนี่
มา
หนทางมาแต่เชโนมาบ้านเฮา
เออ
แบบโค้งมันจะขึ้นกับแขวงขมวน
มาเซโนก็พี่เนาะ ตาเดใส่นะ
โน
พี่ เซโน
ลงเห็นผีอีกนี่
เป้ยและดงเห็นเนาะ
เออ
เต้
ซึ่งกกโบงเลย
เออ
เออ
อาจจะพรนะ
เราว่าบ่ฮอด เราเว้าแล้วก็ ตา
เคยลง